วันนี้ จะมาพูดเรื่อง การลงทุนของประชาชนนะครับ ในยุคสมัยนี้ ต้องนึกถึง เงินออมเงินเก็บ เงินเกษียณ ต้องคิดถึงการลงทุนละ ทำไมต้องมาพูดก็เพราะว่าการศึกษาไทยไม่พูดถึงเรื่องการเงินเลยนะครับ แล้วปล่อยให้ประชาชนเรียนกันมา ไม่ตรงสาขา ทั้งนั้นเลยนะครับ เรียกว่าล้มเหลวอ่ะกระทรวงศึกษาธิการนี่ล้มเหลว แล้วงานผมนี่ยุบกระทรวงศึกษาธิการ เลยนะฮะไม่มีเลยถือว่า สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงเลยใช้คำว่าใหญ่หลวงเลยนะครับ กับประชาชนคนไทยซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะ เรียกว่าการศึกษาไทยล้มเหลวนะเพราะนั้น จำเป็นที่จะต้องมาบอกประชาชนที่เป็นของเจ้าของอำนาจอธิปไตย ว่าจะ สร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองอย่างไร เรียนรู้การเงินของโลกอย่างไรสร้างความ มั่งคั่งนั่นแหละครับ เป็นสิ่งสำคัญมาก นะเพราะฉะนั้น เราจะเป็นที่ต้องมาเรียนรู้กันใหม่นะไม่ต้องพึ่งพากระทรวงศึกษาธิการแล้ว นะ อ่า แล้วก็ ไม่ต้องไปพึ่งพาไอ้อะไรนะ กองทุนต่างๆหรือการจะสร้างเงินอะไรให้ท่าน มีเงิน มี passive income อะไรเงี้ย ก็ไม่ต้อง นะ เพราะประชาชนไม่สามารถที่จะ มีสินทรัพย์อ่ะจะเอาเงินไหนไปซื้อสินทรัพย์เพราะว่ากระทรวงศึกษาธิการนะครับ ฝึกหัดสอนประชาชนให้เป็นลูกจ้างอ่ะ นี่คือสิ่งที่ผิดอย่างใหญ่หลวงเลยสอนให้ประชาชนเป็นลูกจ้าง นะครับ ไม่ได้สอนไม่ได้บอกเลยว่าการเงินเป็นยังไงนะ แทนที่จะสอนประชาชนให้เป็นเจ้าของกิจการ สอนให้เป็นลูกจ้าง อย่างนี้ถือว่า ใช้ไม่ได้ ล้มเหลว เพราะฉะนั้น ผมต้องมาสอนใหม่ไง เพราะฉะนั้น ที่ต้องมาสอนประชาชนทุกๆคนอ่ะที่มีบัตรประชาชนนะครับ ต้องคิดใหม่กันแล้วต้องรู้จักลงทุน นะ ทำไมต้องลงทุน ตั้งท่านต้องลงทุนแล้วล่ะเพราะท่านมีบัตรประชาชนนั่นเอง เพราะบัตรประชาชนมันเป็นสิ่งที่ท่าน ปฏิเสธไม่ได้ นะ ปฏิเสธไม่ได้เลยทุกคนต้องมีไม่มีก็เรียกว่าก็หมดสิทธิ์ นั่นเอง บัตรประชาชนหนึ่งใบถามว่าทำอะไรได้บ้างบัตรประชาชนหนึ่งใบโอ้โหทำได้อย่าง ใช้คำว่ามากมายมหาศาล เพราะตัวบัตรมันก็มีอำนาจมหาศาลอยู่ในตัวอยู่แล้วก็คือมันเป็นอำนาจอธิปไตยอะ ซึ่งเป็นอำนาจสูงสุดนะฮะ ที่ประชาชนใช้ไม่เป็นไม่รู้จักใช้เพราะเขาไม่บอกให้รู้เขาไม่บอกให้รู้เรื่องหรอกกระทรวงศึกษาก็ไม่บอกแล้วจะเก็บเอาไว้ทำไมกระทรวงศึกษา เขาต้องทำลายทิ้งเลยกระทรวงเนี้ยเป็นกระทรวงทำลายมนุษยชาติ ก็คือทำลาย อ่า human source ก็คือทำลายประชาชนอ่ะประชาชนจะเอาไว้ทำไมกระทรวงศึกษาธิการ นะฮะเพราะฉะนั้น ต้องมาเรียนรู้กันใหม่ เรียนรู้ว่าบัตรประชาชนของตัวเองเนี่ย มีอำนาจอธิปไตยนะเออ แล้วอำนาจเนี่ยมันสั่งการเป็นคำสั่งเป็นรัฐาธิปัตย์เลย เป็นคำสั่งสูงสุดคำสั่งรัฐาธิปัตย์เออ แต่ทีนี้จะทำไงให้สั่งเป็นคำสั่งรัฐาธิปัตย์ได้ ก็ต้องดูที่คลิปผมเนี่ยผมจะบอกวิธีเทคนิค ให้ประชาชนได้ใช้อำนาจอธิปไตยเป็นหลังจากที่รอเจ็ด ให้พระราชเลขาไว้แล้วในวันที่สองมีนานะครับ ให้ไว้ให้ให้ไว้แล้วนะฮะ สองมีนารอเจ็ดให้ไว้แล้วประชาชนชาวไทยจึงมี อำนาจอธิปไตยไง แต่คราวนี้ท่านใช้กันไม่เป็นเนี่ยไม่มีใครมานำมาพาไปแล้วเพราะคณะราษฎรมันไม่ต้องการให้ประชาชนรู้เรื่องคณะราษฎรต้องการมาปกครองประชาชน เรื่องอะไรเขาจะสอนให้คุณรู้จักประชาธิปไตยอ่ะ มันก็หลอกคุณเนี่ยว่าเราจะสร้างประชาธิปไตยนะ แล้วก็ป้ายสีไปกษัตริย์เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นเรื่องของการล้มกษัตริย์ตามแฟชั่นของโลกโลกเขาล้มกษัตริย์กันเป็นว่าเล่นก็เอามั่งอ่ะ <laughs> นะว่าไปนะเป็นยุคใครยุคมันว่างั้นเถอะ คราวนี้ยุค ยุคกษัตริย์หมดไปแล้วเป็นยุคตัวแทนเราก็ใช้ตัวแทนกันมาตั้งเก้าสิบปี ไอ้ตัวแทนก็คือสสพรรคการเมืองนี่แหละครับ ใช้มาเก้าสิบปีผมถามหน่อยท่านชื่นใจไหมครับอ่าชื่นชอบชื่นใจไหมฮะ ถ้าใครชื่นชอบชื่นใจพรรคการเมืองการเมืองเนี่ย ต้องบอกได้ว่าท่านคือคนไทยตัวปลอมนั่นเอง แล้วเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับฆาตกรต่อเนื่องทำร้ายประเทศชาติและลูกหลาน โดยทำลายโอกาสลูกหลานมาอย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้ตัวปัญหาคือโดยไม่รู้ตัวที่ท่านไปชื่นชอบพรรคการเมืองนั่นแหละครับ นะ เพราะฉะนั้นที่นี่ผมได้ออกแบบระบบระบอบการปกครองใหม่แล้ว ที่ไม่ต้องมีการเลือกต้องเลือกตั้งอีกต่อไปไม่อาศัยพรรคการเมืองสสใดๆอีกต่อไปสิ้น แต่ตัวท่านเองนั่นแหละจะถูกสถาปนานะเป็นประมุขฝ่ายปกครอง ประมุขฝ่ายปกครองก็คือรัฐบาลนะไปตลอดกาลตลอดชีวิตส่งมอบลูกหลานต่อไปอีกลูกหลานก็เป็นรัฐบาลเฉพาะกาลไปตลอดชีวิต ไม่มีการเลือกตั้งอีกต่อไปแล้วจบยุคจบสมัยการเลือกตั้งสส พรรคการเมืองไม่มีอีกต่อไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังคิดจะไปเลือกตั้งใครที่ไปคิดอยู่ข้างนั้นข้างนี้พรรคโน้นพรรคนี้เนี่ยเรียกคนไทยตัวปลอมแล้วเป็นคนไทยที่สมรู้ร่วมคิด กับฆาตกรต่อเนื่องกระทำชำเรากับประเทศไทย ฆาตกรต่อเนื่องไม่ได้เป็นฆาตกรที่ฆ่าคนตายนะเป็นฆาตกรทางการปกครอง ทางเศรษฐกิจ ทำให้คนไทยจนทั้งประเทศหนี้ครัวเรือนสูงก็เพราะไอ้นี่แหละไอ้ฆาตกรต่อเนื่องนี่แหละครับคือพรรคการเมืองทั้งหลายที่ท่านไปสนับสนุนนี่แหละครับ นะครับ เพราะประเทศไทยมันตั้งหลักมาผิด รัฐธรรมนูญก็เขียนผิดก่อนที่เขียนรัฐธรรมนูญ mindset ก็ผิด ผิดกันมาตั้งแต่ก่อนเขียนรัฐธรรมนูญนะฮะ นะไม่ใช่เพิ่งเขียนรัฐธรรมนูญนะ หลังจากเขียนรัฐธรรมนูญแล้วทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญบัญญัติแต่เป็นเรื่องจะเป็นรัฐธรรมนูญผิดมันก็ผิดเพี้ยนทั้งประเทศอ่ะนั่นแหละคือประเทศไทย ประเทศไทยจึงมีคดีแตงโมที่ท่าน หมดสิ้นหมดสิ้นแล้วยังก็มีบอสอยู่วิทยาหมดสิ้นประชาชนหมดสิ้นที่พึ่ง เข้าใจยังชัดไหมแจ่มแจ้งใช่ไหม มาจากอะไรมาจากนี่แหละครับมาจากการที่ ตั้งหลักประเทศผิดนั่นเองนะฮะเอาละ ไปดูลึกๆข้างในจะบอกจะอธิบายว่าทำไมประเทศไทยมันถึงตั้งหลักมาผิด ผิดเพราะอะไรท่านแยกถูกแยกผิดเป็นเลยจะไม่มีใครมาหลอกท่านได้อีกแล้วจะไม่มีพรรคการเมืองไหนมาหลอกท่านอีกแล้วจะไม่มีม็อบไหนมาเหลือกมาหลอกท่านอีกแล้วจะไม่มีกลุ่มใดๆมาหลอกท่านได้อีกแล้ว เพราะท่านจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยคือไม่มีใครมาหลอกท่านได้เพราะท่านเป็นโสดาบันอะ โสดาบันมีแต่เกียร์เดินหน้านะไม่มีเกียร์ถอยหลัง เมื่อท่านเดินหน้าเป็นระบบระบอบใหม่ท่านไม่มีทางที่จะกลับมาเลือกไอ้สสพรรคการเมืองการเมืองอีกแล้ว ไม่มาครับนั่นแหละครับ เป้าหมายที่นี่ก็เพื่อ จะให้ท่านได้เรียนรู้เป็นนักลงทุนเพื่อจะเกิดปัญญาเป็นระดับโสดาบันธรรมาธิปไตยเลยนะครับ นี่ก็มาดูกันว่า จะเกิดปัญญาได้อย่างไรนะฮะ นะฮะ จะเกิดปัญญาได้อย่างไรนั้นก็ต้อง ใช้การเรียนรู้สิครับนะนะฮะ ทีนี้การเรียนรู้นี่ ก็จะต้อง ดูคลิปนะผมก็จะอธิบายไปท่านก็จะ เข้าเข้าเข้าใจไปเรื่อยเข้าเข้าเข้าใจนะฮะ ทีนี้การดูคลิป ดูวิดีโอเนี่ยก็จะต้อง ทิ้งของเก่าที่ท่านติดยึดอะอะไรที่ท่านติดยึดเคยอยู่ในพรรคโน้นพรรคนี้เคยอยู่ กับกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ม็อบนั้นม็อบนี้ หรือเชื่อในลัทธินั้นที่ท่านไปทิ้งหมดเลยเอามาใช้ไม่ได้อย่ามาใช้เอาไปทิ้งหมด นะฮะ เพราะว่าขณะที่กำลังเรียนรู้ ศาสตร์ใหม่ที่ผมจะให้นะมันก็เป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งเหมือนกันที่ท่านเป็นศาสตร์สร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจนะ ในขณะที่ผมให้การเรียนรู้แก่ท่านเพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมไตรนะ ท่านต้องเปิดสมอง เปิดสมองรับเต็มที่เลยนะฮะอย่าเอาอุดมการณ์หรือความคิด ที่ฝังหัวท่านอยู่ขนาดเนี้ย เอามาแอนตี้ต่อต้านเอามาเปรียบเทียบแล้วก็ซัดเลยอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกผิดมารยาท ท่านกำลังเรียนรู้ระบบระบอบการปกครองใหม่กำลังเรียนรู้วิถีชีวิตใหม่และท่านกำลังจะเป็นต้นแบบของโลก ที่เป็นชาติที่ประชาชนปกครองตนเองได้ นะ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องนั่งฟังอย่างเดียว เปิดสมองฟังรับฟังอย่างเดียวเพื่อจะได้ ได้เพียวๆบริสุทธิ์จะได้รู้ว่าอ๋อระบบระบอบใหม่เป็นแบบนี้ แล้วจึงเอาไปเปรียบเทียบกับอุดมการณ์ที่ท่านมีอยู่ที่ท่านเรียนรู้มานั่นแหละที่ท่านชื่นชอบไอ้ของเก่าของพรรคนั้น ของกลุ่มนั้นของม็อบนี้ ของอุดมการณ์ท่านผู้นั้นท่านผู้นี้นะ ของยุคนั้นยุคนี้สมัยนั้นเอาไปเปรียบเทียบเลยนะไอ้ที่ท่านได้เรียนรู้จากผมแล้ว ท่านเรียนรู้แล้วท่านจะรู้ว่าท่านเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมแต่ท่านจะรู้ด้วยตัวท่านเองเมื่อรู้แล้วท่านเอาไปเปรียบเทียบเลยนั่น แต่ช่วงที่ท่านยังไม่รู้ว่างานผมคืออะไรมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย ท่านต้องเปิดสมอง ฟังอย่างเดียวรับฟังรับรู้อย่างบริสุทธิ์ใจเพื่อจะได้เข้าใจมันอย่างถ่องแท้ไง จะได้เข้าใจระบบระบอบที่ผมแบบนี้อย่างถ่องแท้เมื่อเข้าใจแล้วจึงนำไปเปรียบเทียบ กับระบบระบอบที่ท่านได้เรียนรู้มาได้ศึกษามานะฮะ นี่แหละครับ ต้องมีมารยาทอย่างนี้นะฮะถ้าไม่มีมารยาทท่าน พอได้ยินผมพูดอะไรปุ๊บเนี่ย ซัดเลยใส่เลย นะเช่นผมบอกว่า ประชาชนปกครองตนเองเนี่ยเอาละท่านก็ใส่ละเห็นไหมฮะ ไม่ทันได้รู้เรื่องเลย นะ เป็นแบบนี้หรือ ประชาชนจะมีทุนสำรองอ่ะคนละ สี่ถึงสิบสองล้านบาท คนละสี่ถึงสิบสองล้านบาทนะนี่ท่านก็ซัดถล่มเลยเห็นไหม ถ้าท่านถล่มท่านก็จะไม่เจอไม่เจอไงเพราะฉะนั้นผมจะ กันเอาไว้อย่างนี้ ในงานผมผมต้องการสี่สิบล้านเสียงที่เห็นด้วย นะสี่สิบล้านเสียงนะที่เห็นด้วย อีกสิบห้าละอีกสิบสองล้านเสียงนั้น ไม่ต้องเห็นด้วยกันไว้ให้แล้ว นะ สิบสองล้านเสียงนะผู้ที่ไม่เห็นด้วย ไม่เพียงแค่กันนะฮะ จะถูกเชิญออกไปด้วยนะฮะท่านที่ ไม่ได้ร่วมสี่สิบล้านเสียงไม่ได้เกิดปัญญา ไม่ได้ร่วมไม่ได้สมัครที่จะเป็นคนไทยตัวจริงนะไม่ได้สมัครที่จะเป็นคนไทยตัวจริงเพื่อสร้างประเทศไทยตัวจริง เพราะขณะนี้เราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมมาถึงเก้าสิบปี อันเนี้ย ท่านที่ฟังครั้งแรกท่านก็ถล่มเลยใส่เลย หามาด้อยค่าประเทศเนี่ยท่านจะพลาดโอกาสเสียโอกาสเปล่าๆเพราะนั้น ท่านเอาอุดมการณ์ชุดความคิด หรือเรียนเรียนมาจากเมืองนอกเมืองนอกเหมือนกันเอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้ข้างๆไปเดี๋ยวได้หยิบมันมาใช้แน่ แต่ในขณะที่ท่านกำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ท่านต้องมีมารยาทที่จะต้องเปิดรับหมดเลยฟังเข้าไป ท่านจึงจะได้รู้ความบริสุทธิ์ของมันอะความแท้จริงของไอ้ระบบระบอบที่ผมออกแบบเนี่ยว่าอ๋อตัวตนแท้จริงมันระบบบอกนี่เป็นแบบนี้ นั่นแหละท่านจึงเอาตัวตนแท้จริงนี้ไปเปรียบเทียบกับอุดมการณ์ที่ท่านยึดถือกันเป็นสรณะอยู่ขณะนี้ เป็นสาวกของพรรคโน้นพรรคนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ ลัทธินั้นลัทธินี้นะอุดมการณ์ท่านนั้นท่านนี้นะ นั่นแหละจึงเอาไปเปรียบเทียบ แล้วสมองของท่านมันจะบอกเองสมองนะฮะสมองก็คือปัญญาของท่านมันจะบอกเองว่าจะเลือกอันไหน ท่านก็เลือกตามสมองของท่านตามสมองนะไม่ต้องเลือกตามผม ผมมีหน้าที่อธิบายบอกแล้วท่านเอาไปเปรียบเทียบ สมองท่านมันจะบอกเองว่าเอ๊ะมันควรจะเลือกของอุดมการณ์เก่าของเราไหม หรือ เลือกอันใหม่นั่นแหละท่านไปเลือกเอง แล้วถ้าไม่เลือกท่านก็จะอยู่ในสิบสองคนผมเชื่อว่าจะมีประมาณสิบสองคนที่ไม่เห็นด้วยนะ สี่สิบล้านคนจะเห็นด้วยสิบสองล้านไม่เห็นด้วย สามสิบสองล้านเป็นอะไร สองล้านจะเจออะไร ก็จะถูกย้ายฮะบอกเตือนไว้ตรงนี้เลยนะ ถูกย้ายออกไปอยู่ต่างประเทศเลยไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับ เพราะถือว่าท่านไม่ได้ สมัครใจที่จะสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจไง ท่านคือ สิบสองล้านน่ะที่ไม่เห็นด้วยนะผมเชื่อว่าไม่ไม่น่าจะเกินสิบสองล้านอ่ะคนที่ไม่เห็นด้วย แล้วคนที่เห็นด้วยเนี่ยน่าจะถึงสี่สิบล้าน นี่คือความเชื่อของผมนะฮะ อ่าตั้งเกณฑ์ไว้ให้ เป็นแบบนี้นะฮะเพราะว่าสี่สิบล้านเสียงที่ส่งมาเนี่ย มันเป็นเสียงที่ ตามหลักก็รู้อยู่แล้วสี่สิบล้านเสียงกับสิบสองล้านเสียงที่ไม่เห็นด้วยสี่สิบล้านเสียงก็ย่อมจัดการประเทศไปเอง ดังนั้นสิบสองล้านเสียงที่ไม่เห็นด้วยก็จะ ถูกเชิญไปอยู่ต่างประเทศชั่วคราวเป็นเวลาสิบปีนะฮะสิบปี อ่าเพื่อเพื่อดูคนที่เขาจะสร้างประเทศไทยมหาอำนาจเนี่ยในสิบปีเนี่ยเขาสร้างเป็นแบบไหนอย่างไร เออ แล้วท่านก็พินิจพิจารณาว่า จะกลับมาสร้างมาร่วมไหม เออแต่ไม่ต้องสร้างก็ได้ท่านอาจจะ รังเกียจไม่ชอบวิธีพูดของผมวิธีคิดของผมแนวทางผมท่านอาจจะไม่ชอบหมั่นไส้มัน อ่ามันเป็นคนแรงงานแต่มันพูดซะโอ้โหอลังการยิ่งใหญ่เลย นะท่านอาจจะรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรท่านก็ อยู่ในสิบสอง ล้านเสียงนั้นก็ต้องไปอยู่ต่างประเทศ อยู่เพื่ออะไร อยู่เพื่อให้ประเทศนั้นเขาเอาท่านไปใช้เป็นแรงงาน นะ ท่านไปเนี่ยไปอยู่ ภายใต้การดูแล นะฮะเป็นคนของสถานทูตไทยนะครับ นะฮะแล้วสถานทูตไทยก็จะไปซื้อที่ดิน เนี่ยมันก็เป็นที่ดิน เหมือนประเทศไทยนี่แหละครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแต่ไปอยู่ ข้างนอก ในพื้นที่จำกัด ของประเทศต่างๆ กระจายกันไปแล้วแต่จับฉลากได้ก็จะไปอยู่ นะแล้วก็ให้ประเทศนั้นแหละเขาต้องการเอาไปใช้งานอะไรก็เอาไป ท่านก็กินเหมือน กินเพื่อจะดำรงชีพอยู่ไปวันๆนะ นะ เสร็จแล้วก็คอยดูว่าสิบปีเนี่ยประเทศไทยเป็นยังไง นะ ถึงสิบปีถามว่าทำไมต้อง ต้องเชิญออกเลยเหรอ ขนาดนั้นได้เหรอร้ายแรงขนาดนั้นเหรอ เพราะว่าในใบแสดงเจตจำนงนั้นสี่สิบล้านเสียงที่ส่งมานะฮะ ในใบแสดงเจตจำนงบอกชัดเจนอยู่แล้วว่า จะสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจ นะด้านซอฟต์พาวเวอร์มหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ นะ แล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือที่จะทำที่จะสร้างประเทศ สี่สิบล้านเสียงก็เห็นด้วยเขาจะสร้างเขาจะร่วม เพราะว่าทุกคนจะได้ทุนสำรอง สี่ถึงสิบสองล้านน่ะแล้วท่านจะต้องไปบริหารเงินสี่สิบสองล้านน่ะ แล้วเงินที่ให้ไปเนี่ยไม่ใช่เป็นเงินแจกฟรีไม่ใช่เป็นเงิน fiat ที่แจกให้เอาไปเลยชั่งกิโลไปอ๋อ สิบสองล้าน ไปเก็บให้ดีนะไม่ใช่อย่างนั้น มันเป็นเงินที่เรียกว่าเป็นสิทธิ์ สิทธิ์ที่จะนำมูลค่า นะเข้าสู่ระบบ การเงิน นะแต่ก่อนที่มันจะ นำนำเงินนั้นออกมาใช้ไอ้สิบสองล้านเนี่ย มันจะต้องมีโปรเจกต์ นะมีโปรเจกต์ มีผู้อนุมัติ นะ มีผู้ให้ บริการนี่คือมีแรงงานที่จะทำ แล้วมันก็จะเกิดเป็นสินทรัพย์ พอมันเป็นสินทรัพย์นั่นแหละครับ ช่วงที่มันก่อร่างสร้างตัวจนกระทั่งเป็นสินทรัพย์นะมันจะเกิดการจ้างงานกันอย่างมโหฬาร เมื่อเกิดการจ้างงานแล้วโปรเจกต์นั้นเอาสัก ห้าปีอย่างเงี้ย แม้ว่าจะเป็นหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีก็แต่ ทุกๆเดือนมันจะมีกระแสเงินหมุนอยู่ตลอด ไอ้กระแสเงินหมุนนี่แหละครับมันทำให้เกิดความมั่งคั่งขึ้น เกิดความมั่งคั่งเกิดเป็นเศรษฐระบบเศรษฐกิจ อ่าที่ วัดออกมาเป็น จี ดี พี ได้เลยนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะอาจจะเป็น G อ่าเรียกว่ามีความมั่งคั่งแล้วกันนะครับ กระแสเงินหมุนหลายรอบความมั่งคั่งย่อมเกิดอย่างแน่นอนนะครับ ไอ้ความมั่งคั่งที่เกิดนี่แหละครับ มันมาทดแทน ไอ้เงินสิบสองล้านที่ท่าน นำเอามาใช้เนี่ยแหละครับ คือมันไม่ได้สิบสองล้านที่อยู่ๆตูมเข้าไปในระบบนะฮะเหมือนพวกพิมพ์เงินอะ ยัดตูมเข้าไปอย่าง คิว ซี อย่างเงี้ย ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับไม่ได้เอาเงินยัดเข้าไปในระบบอย่างนั้นนะครับ เออ เราเป็นเงินที่เงินที่ท่านจะได้สิบสองล้านคือสิทธิ์ที่จะได้ แต่พูดเพื่อให้ชาวบ้านเข้าใจก็คือได้เงินสิบสองล้านบาทอ่า ชาวบ้านฟังเข้าใจดีฟังเป็นสิทธิ์แล้วชาวบ้านยังมึนงง <laughs> เป็นทุนสำรองบุคคล อ่าที่มีสิทธิ์ที่จะนำมูลค่าเม็ดเงินสิบสองล้าน เอาเข้าสู่ระบบเพราะตัวประชาชนมีมูลค่า เท่ากับทองคำอ่ะเพราะระบบระบบใหม่นี่มองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำเราไม่ได้มองท่านเป็นเหยื่อคะแนนเสียง เรามองประชาชนทุกคนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยเป็นทรัพยากรที่มีค่า นะครับ มีศักดิ์มีศรีนะครับ ไม่ใช่เป็น ประชาชนนกแก้วนกขุนทองที่ถูกหลอกนะอย่างทุกวีทุกวันเนี้ยไม่ใช่นะครับ เรามองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะตีเป็นมูลค่าเลยเท่ากับทองคำวินัย คือเป็นทองคำนั่นแหละแต่มีวินัยนั่นเอง มีวินัยที่จะซื้อขายกันในระบบการค้าที่ออกแบบไว้ให้เรียกว่าระบบการค้าพอเพียงจิซึม นะครับ ระบบการค้านี้นี่แหละที่จะทำให้ ไอ้เงิน มูลค่าเงินอ่ะมันเกิดขึ้นมันเกิดการสะพัด เกิดการหมุนเกิด liquidity ของเงินกระแสการเงินหมุนเป็น dynamic ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเดินไป นะซึ่งมูลค่าของมันอ่ะ ก่อให้เกิดเป็นมูลค่าที่สามารถมาทดแทน ไอ้สิบสองล้านอ่ะที่เราที่เราให้ไปอ่ะในระยะสี่สิบปี ระยะสี่สิบปีนะครับเงินสิบสองล้านท่านเนี่ย นะครับ เพราะเราจะต้อง สร้างมูลค่ามันขึ้นมาในระยะสี่สิบปี มาแทนในสิบสองล้านเนี่ยนะเราต้องสร้างมูลค่ามันขึ้นมานะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วมันก็สามารถจะสร้างมูลค่าขึ้นมาได้ด้วย เพราะมันมีการซื้อขายไงเพราะทุกคนมีทศภารกิจประชาธรรม คำว่าทศภารกิจประชาธรรมก็คือ ประชาชนมีหน้าที่สิบประการ ที่จะสร้างประเทศใหม่ ในยุครอสิบเพราะจะต้องปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่อง เพราะนั้น ประชาชนก็จะมีหน้าที่สิบประการทศภารกิจประชาธรรมนั่นเองนะและสิบประการนั้นนะท่านก็จะต้อง ซื้อ นะออกคำสั่งซื้อกระตุ้นการซื้อ เศรษฐกิจมันก็เลยเดินไงฮะพอเศรษฐกิจเดิน liquidity เงินกระแสเงินหมุนหลายรอบเงินหมุนมาหลายรอบเงินจะมันจะมันจะหมุนไป นะเพราะมันหมุนหลายรอบเศรษฐกิจมันก็เดินนี่ครับนะ เวลก็เกิดขึ้นมาแทน สิบสองล้านบาทท่านได้เลยภายในสี่สิบปี เผลอๆมันจะสร้างมูลค่ามากกว่าสิบสองล้านบาทด้วยซ้ำไป เผลอๆมันสามารถสร้างมูลค่าได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านอ่ะท่านจะว่าไงสร้างขึ้นมาตั้งสิบเท่า เพราะฉะนั้น ท่านจะได้คนละสิบสองล้านบาทนี้มาจาก ทศภารกิจประชาธรรมนั่นเองประชาชนมีภารกิจสิบด้านสิบอย่างสิบเรื่องที่จะต้องกระทำกับประเทศตัวเอง ดังนั้นใครไม่กระทำ ก็คือคนที่จะต้องถูกย้ายไปอยู่ต่างประเทศสิบปีไง ซึ่งผมให้ สิบสองล้านคนที่ไม่เห็นด้วยนะ ถูกย้ายไปอยู่ต่างประเทศท่านก็ไปอยู่ให้เขาใช้แรงงานเพราะท่านไม่ประทานที่จะสละแรงกายแรงใจเพื่อสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจไง เพราะท่านต่อต้านแอนตี้เนื่องจากคนพูดเป็นคนแรงงาน ท่านไม่ยอมอยู่ใต้คนแรงงาน รับไม่ได้เพราะว่า ท่านจะเชื่อก็ต่อเมื่อต้องไปเรียนเมืองนอกมา คุณต้องไปดมก้นฝรั่งผมก็จะดมก้นคุณตามต่อนะถ้าเป็นคุณเป็นคนไทยผมจะเหยียบคุณให้จม เพราะแผ่นดินนี้เป็นแบบนี้ต้องเหยียบให้จมคุณอย่าได้เกิด เพราะคุณเป็น แรงงานคุณก็ต้องเป็นแรงงาน ห้ามมานำประเทศ นี่คือสิ่งที่อยู่ภายใต้สมองคนไทย โดยไม่ต้องบอกหรอกไม่ต้องประกาศหรอกผมพูดอย่างนี้ก็เท่ากับ ไก่เห็นตีนงูงูเห็น นมไก่ เข้าใจนะ เอาละ เมื่อพูดกันเคลียร์อย่างนี้ก็จะได้เออ ไอ้ตัวเลขสิบสองล้านมันจะได้ลดน้อยลงหน่อยนะ ผมถึงได้บอกให้แยกก่อนไง คุณแยกให้ได้ก่อนว่า อุดมการณ์ที่คุณมีอยู่นะ นะ กับ แนวทางใหม่หรืออุดมการณ์ใหม่ที่ผมจะให้เนี่ย ท่านต้องเปิดรับเต็มที่เพราะท่านยังไม่รู้จักงานผม เมื่อรู้เต็มที่แล้วท่านจึงไปเปรียบเทียบนะเอาเปรียบเทียบ อันนี้เป็นการ แนะนำเตือนก่อนนะฮะเตือนก่อนว่า ถ้าไม่เห็นด้วย ถ้าไม่เห็นด้วยนะอันนี้เตือนนะไม่เห็นด้วย จะมีมาตรการยังไงนะมาตรการแบบนั้นแหละแบบที่เห็นนั่นแหละครับ นะ ทีนี้ถามว่าจะเอาเงินที่ไหนไปแล้วโอ้โหคนตั้งร้อยยี่สิบล้านย้ายคนร้อยยี่สิบล้านไปอยู่ ต่างประเทศยังเงินไหนอ่ะก็ไอ้เงินสิบสองล้านของท่านนั่นแหละครับ เพราะเราได้คูณไปเรียบร้อยแล้ว พูดง่ายเราคูณ ท่านเป็นตัวคูณไปเรียบร้อยแล้ว ห้าสิบสองล้านคนเป็นตัวคูณไปแล้ว สมมุติท่านได้สิบสองล้านบาท สมมุติเราเราไปทำดีลตกลงกับต่างประเทศนะ คือเงินที่จะได้สิบสองล้านบาทไม่ใช่ไม่ใช่หน่วยงานองค์กรในประเทศไทยเป็นผู้อนุมัตินะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นต่างประเทศ ต่างประเทศนะเขาจะอนุมัติ ทีนี้ต่างประเทศจะอนุมัติ บรรลุข้อตกลงกับประเทศไทยอ่ะที่จะทำการค้าขายในระบบการค้าใหม่ที่ไม่ใช่ทุนนิยมนะ เป็นระบบการค้าพอเพียงจิซึมอ่ะ ซึ่งพอเพียงจิซึมมันเป็นการค้าแบบพุทธ พุทธเศรษฐีอ่ะเพราะที่นี่ใช้สูตรเศรษฐีพุทธ คืออุอากาสะ นำมาเป็นระบบการค้าใหม่ อ่ะ นำสูตรเศรษฐีของพระเจ้า มารวมกับ เวลความมั่งคั่งของแบบเนี่ยนะฮะ นะแล้วก็ทำออกมาให้เป็นเศรษฐกิจพอเพียง นะตามทฤษฎีรอเก้าอย่างเงี้ย แต่เป็นพอเพียงเชิงรุกและเสถียร นะเป็นพอเพียงเชิงรุกเสถียรไม่ใช่พอเพียงเฉยๆนะ ที่นี้พัฒนาต่อยอดจากพอเพียงทฤษฎีพอเพียงให้กลายเป็นระบบการค้าพอเพียงเชิงรุกเสถียร นะเมื่อมันเสถียรแล้วนะจึงเรียกระบบการค้าสมมาตร เพราะมันจะมีอยู่ชนชั้นเดียวคือชั้นกลางไม่มีชนชั้นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ผูกขาดกับคนจน ผูกขาดไม่มีมันหายไป เพราะเป็นเรื่องธรรมชาติที่เมื่อไม่มีคนจนคนรวยก็ไม่มีเพราะคนรวยย่อมอาศัยคนจนดังนั้นไอ้ ไอ้สองชนชั้นมันอาศัยกัน เมื่อไม่มีไอ้สองชนชั้นมันก็หายไปไม่มีชนชั้นใดชนหนึ่งมันก็หายไป นะฮะเป็นแบบนั้น ก็จะเหลืออยู่แต่ชนชั้นกลางนั่นเองเพราะชนชั้นกลางนี่แหละครับ เป็นชนชั้นกลางที่เป็นสู่สู่เศรษฐีก็คือเป็นเศรษฐี น้อยๆเศรษฐีเฉลี่ยเท่าๆกัน อ่าไม่ใช่เศรษฐี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ผูกขาดอย่างที่ ประเทศไทยเป็นอยู่เนี่ยหรือทั่วโลกเขาใช้กันอยู่เนี่ยไม่ใช่ นะอันนี้ไม่ใช่เพราะที่นี่ไม่ใช่ทุนนิยมเลย มันจึงไม่มีหนึ่งเปอร์เซ็นต์ผูกขาด นะแต่มันเป็นเศรษฐีน้อยๆที่เป็นชนชั้นกลางกระจายไปทั่วกันหมดเลยทั้งประเทศ จะเกิดเป็นแบบนี้ ดังนั้นทุกคนที่ได้ทุนคนละสิบสองล้านบาทอ่ะก็คือเศรษฐีน้อยๆนั่นเอง แต่ทำอย่างไรจะให้เงินสิบสองล้านบาทเนี่ยมันไม่ลดหายไปแต่มันได้เพิ่มไปเรื่อยๆท่านก็ต้องทำทศภารกิจประชาธรรมซึ่งมีภารกิจสิบอย่างสิบอย่างนั้นมันรวมทั้งการออกคำสั่งซื้อท่านก็สั่งซื้อในระบบ สั่งซื้อในระบบก็คือจ่ายเงินล่วงหน้า ไปเลย สองไตรมาสสามไตรมาสสี่ไตรมาสก็แล้วแต่สินค้าที่ท่านสั่งซื้อ พูดง่าย สมมติรถยนต์อ่ะผมผลิตผมประดิษฐ์รถยนต์ขึ้นมาขายเป็นรถประจำตัวนะซึ่งจะเอาแบล็คพิงค์มาผมโฆษณา มาเป็นมารณรงค์อ่ะรณรงค์อ่ะ พอรณรงค์แล้วท่านก็สั่งซื้อไอ้รถตัวนี้ยังไม่ผลิต ทำข่าวไปก่อนเสนอก่อนโปรเจกต์ก่อนเสนอโปรเจกต์ไปแล้วเนี่ย ใครสนใจ ก็สั่งเลย โดยสั่งปุ๊บ มันก็มีบล็อกเชนบันทึกวันเวลาไม่มีใครได้ก่อนล่วงหน้าตามคิวเลยใครสั่งก็ได้ตามคิวนั่นเลย แล้วโรงงานก็จะไปผลิตมาให้ ทีนี้ไอ้สั่งเนี่ยต้องใช้เวลาสองปี นะเพราะต้องพัฒนารถยนต์สองปีอ่ะ สองปีจึงจะผลิต เพราะฉะนั้นท่านก็จ่ายล่วงหน้าไปก่อน ไปสองปี สองปีก็คือแปดไตรมาสนะฮะ ท่านจ่ายไปก่อนแปดไตรมาส อ่าไตรมาสแรกสามเดือนท่านก็จ่ายไปเลย เท่าไหร่ก็ว่าไปก็ไปหารจากตัวรถที่ท่านเลือกไง ท่านเลือกรถรุ่นไหนก็ สมมติมูลค่ามัน มันมีหนึ่งแสนสองแสนสมมติท่านเอาหนึ่งแสน หนึ่งแสนสองปีก็ปีละห้าหมื่นปีละห้าหมื่นก็ หารสิบสองนี่ฮะห้าหมื่นหารสิบสองเป็นเท่าไหร่ก็นั่นแหละท่านก็จ่ายไปเท่านั้นแต่ว่าเอาเงินไหนจ่ายก็เงินที่ท่านได้สิบสองล้านนั่นแหละครับ เงินสิบสองล้านมันก็จะถูก ดึง มันเป็นสิทธิ์ที่จะที่จะนั่นนะเสร็จแล้วมันทุกเดือนมันมันมีโปรเจกต์อย่างที่บอกมีองค์ประกอบมีคำสั่งแล้วมีมติแล้วมีโปรเจกต์แล้วมีผู้ให้บริการแล้ว นะ สี่องค์ประกอบนี้ปุ๊บเงินก็จะออกมาละเข้าไปจ่ายเป็นค่า รายเดือนไงค่ารายเดือนทีนี้ไอ้โรงงานทั้งหลายเนี่ย มันยังไม่ผลิตเลยสินค้ายังไม่ผลิตเลยนะโรงงานเนี่ยยังไม่ผลิตเลย อยู่ๆได้เงินมาแล้วโอ้เงินมาล่วงหน้าแล้วเนี่ยโอ้มาสามไตรมาสแล้ว มาทุกเดือนเลยพูดง่ายมามาทุกเดือนมาทุกเดือนมาก่อนล่วงหน้าแล้ว เพราะนั้นโรงงานต่างๆไม่ต้องไปกู้บงกู้แบงก์นะธนาคารเจ๊งหายไม่มีระบบนี้ไม่มีแบงก์เพราะที่นี่เป็น ซี บี ดี ซี นะที่เราจะใช้เงินเป็นสกุลดิจิตอลบาท เป็น ซี บี ดี ซี นั่นเองนะครับ เพราะนั้นไม่มีธนาคารนะเพราะท่านจ่าย เพราะเขาไม่มีความเสี่ยงอะไรเนี่ยเพราะเงินคุณจ่ายมาล่วงหน้าแล้วเนี่ย นะหรือ ให้บรรษัทจ่ายไปเลยทีเดียวตูมเลยเนี่ยตูมเดียวเลยบรรษัทค้ำประกันให้ ตูมเดียวก็คือจ่ายหนึ่งแสนไปเลยบรรษัทค้ำหนึ่งแสนไปเลยเพียงแต่คุณมีทำสัญญา ข้อตกลงนั่นเองปุ๊บ หนึ่งแสนไปแล้วไปไหน ไปยังผู้ผลิตตั้งแต่วัตถุดิบตั้งแต่อะไรนะโอ้โหมา ตั้งแต่ต้นน้ำอ่ะจนถึงปลายทางอ่ะเงินไปเรียบร้อยแล้วสมมติคนจะส่งรถเนี่ยอ้าว รถยังไม่ผลิตยังไม่เสร็จเลยผมมีอะไรที่ส่งรถอ้าวเงินเข้าแล้วเหรอเนี่ยนั่น นั่นคือเรื่องจริงฮะ สมมติท่านทำหน้าที่ ส่งรถเนี่ย นะฮะ หกโมงเย็นต้องเคารพธงชาตินะครับเอาละ ก็จะ คลิปนี้ยุติที่นี้เดี๋ยวก็ไปพูดกันต่อในคลิปต่อไปนะครับ